เอาแล้วก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม AC Gamer Z อีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาแจก GTA 300 MB นะครับ ก็ไปโหลดใต้คลิปมาเลยนะครับ เราก็จะได้ไฟล์มานะครับ ไม่ใช่ไฟล์แบบนี้นะครับ พอดีเพราะผมขี้เกียจโหลดนะครับ มันจะนานนะครับ ก็สมมติได้ไฟล์มาแล้วครับ มันจะเขียนเป็นชื่อนะครับ กด 3 จุดตรงนี้นะครับ กดค้างก่อน กดค้างไป แล้วก็กดที่ 3 จุดนะครับ มันมีคำว่าแตกไฟล์ไปที่นะครับ ก็กดแตกเลยนะครับ พอแตกออกมาแล้วมันก็จะมีแฟ้มตามชื่อไฟล์มันจะแยกออกมานะครับแล้วก็ถ้าเรากดเข้าไปจะเจอไฟล์นี้นะครับ เนี่ย มันเขียนว่า com rockstar game นะครับ ก็กดค้างไว้แล้วครับ แล้วก็ตัดเลยนะครับ แล้วเข้ามาคำว่า Android นะครับ Data แล้วก็วางเลยครับ เรียบร้อยแค่นี้แหละครับ แล้วก็โหลดตัวเกมมาด้วยนะครับ นี่นะครับ GTA นะครับ ก็ติดตั้งเลยนะครับ แต่ผมไม่ติดตั้งนะ เพราะผมติดตั้งแล้ว แล้วก็ไปดูอันนี้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์โหลดอันนี้ให้แป๊บนึงเขียนมันเป็นคำว่า CPU CPU Z มั้ง CPU C อะไร CPU นี่ ไปโหลดมานะครับ แล้วดูชื่อ CPU ของตัวเองนะครับ ถ้าโหลดผิดเนี่ยเห็นไหมมันจะเขียนตรงเนี้ย นี่ เนี่ยไอ้ตรงไหนวะ มันจะมีชื่อ CPU ให้อยู่เนี่ยก็ไปดูกันได้นะครับ ไปโหลดกันนะครับ ก็ไปละสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปละ บาย ไอโชว์มันเรียกแล้วล่ะ ไอเพื่อนอะ